MG Extender กระบะจีนปรับโฉมใหม่ เตรียมลุย Motor Show 2021 ปล่อยคันจริงมาแล้ว ภายใต้แบรนด์ Maxus รุ่น T90 กระบะยักษ์ใหญ่จากแดนมังกร ที่เคยปล่อยตัวคอนเซปต์ออกมาเมื่อปี 2020 และล่าสุด Maxus T90 ก็เผยโฉมในจีนไปเป็นที่เรียบร้อย แทบไม่ต่างจากคันต้นแบบก่อนหน้านี้เท่าไหร่นัก และเผื่อใครยังไม่รู้นะครับสำหรับรถกระบะ Maxus Pickup นั่นก็คือ MG Extender เมื่อมาวางจำหน่ายในประเทศไทยบ้านเราภายใต้แบรนด์ MG ที่อยู่ในเครือ SAIC นั่นเอง และที่สำคัญในเดือนมีนาคมนี้คาดว่า MG Extender จะมีการปรับโฉมใหม่อย่างเต็มรูปแบบเหมือน Maxus T90 ซึ่งทำให้ New MG Extender 2021 ใหม่ มีบุคลิกที่แข็งแกร่งบึกบึน รวมถึงอาจจะบ้าพลังมากขึ้น ทั้งขนาดตัวที่ใหญ่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว รอบนี้ยังออกแบบกระจังหน้าให้มหึมา แสดงความยิ่งใหญ่เป็นจุดเรียกความสนใจ พร้อมดีไซน์ภายในไฮเทคแบบไม่เหลือเค้าเดิม ซึ่งไม่รู้ว่าทำถึงขนาดนี้แล้ว คอกระบะชาวไทยจะพอใจขึ้นบ้างหรือไม่ MG Extender ถ้าหากมาทรงนี้แล้ว พอจะเข้าตาท่านผู้ชมหรือเปล่าครับ คอมเมนต์มาบอกกันทีนะครับ ถ้าหากดูจากภายนอกแล้วเดิมที MG Extender ก็เป็นรถกระบะที่มีขนาดใหญ่เอาเรื่องมากอยู่แล้ว แต่การปรับในครั้งนี้จะเติมความอลังการเข้าไปอีก โดยเฉพาะส่วนกระจังหน้าที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ประกอบด้วยชุดไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยววางเรียงเป็นแนวตั้ง ส่วนด้านบนคาดเป็นไฟแนวนอนทรงแคบตามเทรนด์ซึ่งในเวอร์ชัน MG Extender อาจจะมีการปรับรายละเอียดหรืออุปกรณ์ตกแต่งต่างไปจากนี้เล็กน้อย มาดูกันต่อที่ภายในห้องโดยสาร ต้องบอกกันเลยว่า MG Extender 2021 ใหม่โฉมนี้ โละดีไซน์เดิมทั้งหมดและปรับให้โมเดิร์นเวอร์วังทั้งโทนสี และการติดตั้งเบาะแบบสปอร์ตปรับไฟฟ้าในรถกระบะให้อารมณ์คล้ายกับรถยุโรปราคาแพง มีซันรูฟและที่ขาดไม่ได้คือลูกเล่นไฮเทคจำพวกมาตรวัดดิจิตอลและจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัส นี่คงเป็นสิ่งที่ SAIC อยากจะสื่อสารกับโลกว่ารถกระบะนั้นก็สามารถเป็นรถที่หรูหราล้ำสมัยใช้งานในชีวิตประจำวัน และที่สำคัญ Maxus T90 ยังมาพร้อมกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และระบบความปลอดภัยอย่างจัดเต็มยิ่งขึ้นด้วย ในส่วนของขุมพลัง ผมก็ไม่รู้ว่าการกลับมารอบนี้ของ MG Extender 2021 ในไทย จะอัปเกรดขุมพลังตาม Maxus T90 หรือไม่ ซึ่งสำหรับรหัส T90 นั้นจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตร เทอร์โบคู่ ให้กำลังสูงสุดถึง 218 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ส่วนอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 7.9 ลิตรต่อ 100 กิโลโดยประมาณ ตามมาตรฐานการทดสอบในจีน ซึ่งถ้ามาพร้อมขุมพลังตัวนี้แล้วก็ เรื่องของการตอบสนองคงต้องลองนะครับว่าจะจัดจ้านแค่ไหน แรงสั่งได้ตรงตามตัวเลขหรือไม่ ถ้าหาก MG อยากจะลองสู้กันอีกสักตั้งกับ New MG Extender 2021 อีกครั้ง ก็คงจะรู้ถึงบทเรียนกันไปก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าโฉมที่ขายอยู่ในตอนนี้ยอดขายไม่สวยงามนัก แม้ช่วงหลังยอดขายของ MG Extender จะเพิ่มขึ้น แต่ก็ถือว่าไม่มากนักเมื่อเทียบกับคู่แข่ง และเกิดจากการอัดส่วนลดสู้นับแสนบาทเพื่อให้อยู่รอด ไปจนกว่า MG Extender 2021 ใหม่ จะเข้ามากอบกู้สถานการณ์ได้ ซึ่งบทเรียนในครั้งนี้ ถ้าหากว่าออปชันของ MG Extender 2021 ยังคงกักไม่ได้ให้เหนือคู่แข่งมากนัก และราคาไม่ต่ำจนถึงขั้นดึงดูดกลุ่มเป้าหมายได้มากพอ คงสู้รบในสมรภูมิตลาดกระบะไทยลำบากอยู่เหมือนกัน ท่านผู้ชมคิดว่าถ้าหาก New MG Extender 2021 มาทรงนี้ ออปชั่นแบบนี้ พอที่จะชนะใจชาวไทยได้หรือเปล่า คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความเห็นที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel ชอบรถของเราด้วยนะครับ หากใครต้องการซื้อขายรถยนต์ ขอเชิญชวนและแนะนำนะครับ เว็บchobrod.com ของเรา มีรถให้เลือกเยอะใช้งานง่าย สวัสดีครับ